สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มาแล้ว มาเด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเนาะ ข้าวแลง ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง เขาว่ารวบยอดนะคะ มื้อนี้ติ๊กได้ขนมจีนนะคะ ส้มตำ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกเยอรมันย่างนะจ๊ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ไก่ทอดนะคะ ไก่ KFC แต่ฉันจะกินกับส้มตำนะจ๊ะ แล้วก็หมูนะคะ กระดูกหมูทอดกับหมูทอดนะคะ อุ่นนะคะ ที่มันเหลือเนาะ ก็อุ่นไว้กินนะ ได้ข้าวเหนียวนำค่ะ กระติบหนึ่งเนาะ มาค่ะ มา มา มากินข้าวกับติ๊กจ้านะคะ ขนมจีนแล้วก็ส้มตำไส้กรอกนะจ๊ะ ผักแกล้มก็ผักกาดขาวกะหล่ำธรรมดาเลยจ้ะ บ่มีหยังหลาย ไปค่ะ มากินข้าวด้วยกันเลย มากินข้าวปุ้นด้วยกันค่ะ กับส้มตำ สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มื้อนี้มาในบรรยากาศมืดๆ เพราะว่าบ่มีไฟส่องนะคะเนาะ วันนี้เป็นเวลาตอนนี้ 18 นาฬิกานะคะ แต่เหมือน 3 ทุ่มเลยนะคะ มื้อนี้ได้นี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ ข้าวปุ้น แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันย่างนะคะ นี่ค่ะ เนาะ ไก่ทอด KFC ค่ะ สไปซี่วิง แล้วก็กระดูกหมูทอด หมูทอดค่ะ มา ข้าวเหนียวก็มีนะคะ กินทั้งข้าวทั้งข้าวปุ้น อร่อย ไปค่ะ คำแรกแหกหมาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ อยากกินแบบนี้ค่ะมื้อนี้ ไปเยี่ยมไผซ่าก็ขอประทานอภัยเด้อจ้ะช่วงนี้ แซ่บ ไส้กรอกเยอรมันค่ะ แซ่บหลาย มาค่ะ ลูกสาวบ่สำบายค่ะ เพิ่งดีขึ้นแต่ว่าเหลือไอ อากาศมันเปลี่ยนค่ะ ติด -9 ติด -10 ติด -1 หนาว สไปซี่วิงค่ะ เข้ากันค่ะกับตำบักหุ่ง สไปซี่วิงเพิ่นว่า เว้นจะสไปซี่ตรงไหนเลย <laughs> บ่เน้นผักเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินนำ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐ มากินนำกัน แซ่บค่ะ ไส้กรอกเนี่ย ไม่เค็ม สุดมาก แซ่บอีหลี มา อากาศหนาวแฮงค่ะ แซ่บ ช่วงนี้จะบ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เด้อค่ะเด้อ ช่วงเทศกาลเตรียมของขวัญค่ะ คริสต์มาส มื้อนี้ก็ออกไปซื้อหาของขวัญมาค่ะ ลูกสาวก็อายอาย กระดูกหมู กินน้ำหน่อยนะคะลูกนะ
หนูเพิ่งกินไป
ต้องให้นางกินน้ำหลายๆค่ะ เขาหมอก็บอกกันว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ <laughs> ก็บ่จักสิว่า จ้ำข้าวเหนียวคุณด้วย
น้ำทำให้หนูอิ่ม
อะไรนะลูก
น้ำทำให้หนูอิ่ม
น้ำมันทำให้หนูอิ่มค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ อุ่นมาแล้วมันหยัง จ้ำค่ะ ฟิน หมูทอด แซ่บ อย่าลืมด้วยจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ เข้ากันคัก แซ่บ มาค่ะ <laughs> สะใจมาก แป้งเหี่ยซะ แซ่บมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วย ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวทานต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะคะ คลิปต่อไปกดกระดิ่งดิ้งๆไว้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย